I was stuck running through emotions that you left behind. Put on that dress inside my closet that you never liked. Oh, I'm not saying you didn't hurt me at all, but it all falls away under the disco ball. Crushed heart chained to rhythm and blues, forgetting your name with every move. I'm broken, but all I wanna do is dance, dance through it, dance, dance through it. Cut me deep, I kick off my shoes, forgetting the pain with every move. I'm broken, but all I wanna do is dance, dance through it, dance, dance through it.
สวัสดีค่ะ วันนี้ทักทายกันในวันที่อารมณ์เสียนะคะ เปิดต้นคลิปวันนี้เราจะไปเที่ยวดอยภูคานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมทางเราสองคนด้วยนะคะ วันนี้หงุดหงิดอารมณ์เสียมากเลยค่ะ ก็เลยเปิดคลิปแบบนี้นะคะ ทักทายทั้งสองคนนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาในธีมเอ่อเขียวขาวนะคะ หรือว่ากรมป่าไม้กรมอนุรักษ์นะคะ วันนี้เรามาสายกรมอนุรักษ์นะคะ ยังไงก็ติดตามฝาก subscribe คลิปเราด้วยนะแล้วฝากสับหนังไข่เราด้วยค่ะ ยังอารมณ์เสียมากค่ะหงุดหงิดหัวนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ ในการเดินทางของวันนี้นะคะ ยังไงก็ทักทายทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีวัยรุ่นนะนี่เป็นทางที่เราจะเดินทางไปน่าน เราก็ตกใจมากเลย เพราะว่าหนทางมันอึมครึมครึมมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้แดดก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ มีแต่ฝนนะโอ้โห ดูบรรยากาศข้างนอกโอ้โห feel เหมือนผีหลอกเลยนะ ตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเห็นหมอกข้างหน้านะเราสดชื่นสดชื่นนะ แต่ฝนก็ยังตกอยู่นะ ตอนนี้เราจะผ่านนะ ทางที่ไปก็คือเอ่อภูลังกานะ ของอำเภอปงนะจ๊ะ ใช่ไหมอำเภอปงไหม
ใช่
ภูลังกาของอำเภอปงนะ ดูทางข้างๆสินาย สวยมากนะ โอ้มาหน้าฝนสวยจริงนะ แต่การเดินทางก็อันตรายนะ ใครที่มาก็ดูแลชีวิตและทรัพย์สินของท่านให้ดีนะ อย่าเดือดร้อนคนอื่นนะ อย่าคำเล่ามาเด้อ ไม่งั้นชีวิตจะชิบหายนะ ขับรถดีๆนะจ๊ะ ไปไปไป ทุกคนดูเส้นทางนะคะ ดูค่ะ โอ้ my god ดูเส้นทางนะ
อีกยี่สิบกิโลเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปด
แค่เห็นเส้นทางก็ปวดขี้แล้วค่ะโอ้ น่านไม่ไหว สวยจังเลย คนเล็กกันเล็ก ก็ได้ ลา สวยมาก โอ้ โห ขนลุกเลย เชื่อว่าขนลุก สวยสวย โอ้ยไปไป ใกล้ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศที่ผ่านมาก็คือสวยมาก ตอนนี้อารมณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ทะเลาะกับผัวแล้วค่ะ นะอารมณ์ดีเพราะว่าเออแบบวิวข้างทางมันพาให้เราสดชื่นก็เลยหายความวีนผัวไป ตอนนี้ก็กลับมารักกันปกตินะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะตีกันนะคะ เพราะว่าใส่หัวกันมาแล้วค่ะ
ตีกันตีกันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว
เรื่องธรรมชาตินงๆเนาะของกระเทยไม่ว่ายาคุมแบบตีกันเนี้ยก็เอามาลงที่ผัวค่ะ สวยมากเลยเนาะที่รัก
นี่เดี๋ยวเลี้ยวข้างหน้าก็ถึงแล้ว
ใช่ค่ะ ผัวฉันแต่งตัวเป็นแบบนี้มากเลยอะ อุ้ยทางขึ้นแล้วค่ะ เราถึงทางขึ้นแล้วนะคะ นี่ชื่อเวียงภูหมอกดอยภูคา นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ทางขึ้นเขาทำดีนะคะ ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
เป็นคอนกรีตเลย
เป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้วมีโซลาร์เซลล์โอ้ my god จอดที่ไหนได้คะนี่
จอดตรงไหนจอดตรงนี้ก่อนไหม
นู่นนู่นนู่นมั้ง
เอาตรงนี้ไงหน้าหน้าหน้ายางเนี่ย
เออหน้ายางโอเคเนี่ยซุกเข้าข้างเนี่ย ว้าวเธอดูวิวข้างหน้าสิ สวยมาก นี่เราจะไปที่พักกันนะเจ้า ถึงที่พักแล้ว โอ้มีหลายห้อง อันนี้เป็นห้องใหญ่แม่ก็เจ้า อ๋อ
มีสองห้อง
มีสองห้อง อ๋อ ว้าว วิวสวยมาก โอ้แต่ดอยที่นี่สูงเนาะพี่เนาะ ดอยสูงมาก เดี๋ยวพาไปถ่ายกัน อันวันนี้เต็มก็เจ้า
วันนี้มันจะมีสามหลังค่ะ
อ๋อละอ๋อ หลังใหญ่ว่างไอ้มันก็
หลังไหนว่าง
ว้าว
โอ้หลังนี้เลยเหรอ
ใช่ วิวสวยมาก โอ้โห โอ้มีซิงค์ล้างจานด้วยตัวเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะหมอกน่าจะเต็มเนี่ย
เลิศ เดี๋ยวกันเด้อ วันเอากระเป๋าเขาให้หน่อย ที่ที่แขนออกหน่อย ขอบคุณค่ะ ว้าว โอ้โห สวยมาก เจ้า ถึงแล้วจ้า อ่ะเวียงภูหมอกดอยภูคา สวยมาก เธอดูวิวข้างหลังสิ แอบเข้ามาสิคะ
อืม
เห็นไหม คนก็สวย วิวก็สวย สวยไปหมด สวยเนาะ
สวยดูวิวดูอืม
อืม สดชื่นรับลมอบเอว แต่แด่แด่แด ดีมากเลยอ่ะ
ดูบรรยากาศซะก่อนภูเขาล้อมรอบของจริง
ฟินมาก My goodness ปะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันเลิศๆเลย
ลุย
แกดูวิวดี โอ้ my gosh ขนลุกเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องนะคะ นี่ ห้องอาจจะมืดนิดนึง แม่ห้องดีมาก ห้องดีมากค่ะ ดูสิ โอ้มีเก้าองเก้าอี้โต๊ะแคมป์ไม่เรียบร้อย เลิศ แล้วเลย perfect ห้องดีมากแล้วดู หันไปข้างนอก โอ้โห ตายฉันตาย วิวโคตรสวยเลย สวยแบบสุดลูกหูลูกตาเลย ดอยภูคาที่พักที่นี่มีประมาณ สามหลังนะคะ หลังใหญ่หนึ่งหลังแล้วนอกนั้นเป็นหลังเล็ก โอ้โห ขนลุก สวยมากแม่ โอ้โห ดูดิ สวยอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ยวิวดีจัดเลย เลิศ
โอ้แดดมาพอดีเลย
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
อืม
ว้าย แดดเข้าหน้า แสบมาก โอ้ สวยมากเลยอ่ะ รีวิวต่อนะคะ ดูสิ มีอ่างให้ด้วยแบบทำกับข้าวทำอะไรได้ด้วยนะ ฉ่ำโอ้ยที่นงที่นอนโลด นี่นี่นี่เรามาดูข้างใน เห็นไหม รายละเอียดเล็กๆเขาดีมากเลยอ่ะ ที่นี่คือละพันห้าเองนะ มีอาหารเช้าแต่ไม่มีอาหารเย็นนะจ๊ะ ดูสิ โอ้มีที่ดริปกาแฟ มีแก้วกาแฟอะไรให้เรียบร้อย น่ารักมาก ดู มีโต๊ะแคมปิ้งให้เรียบร้อยนะคะ ห้องก็แบบน่ารัก มีมุ้ง มีเตียง นี่ และอีกอย่างหนึ่งที่เลิศคือตรงนี้ มีอ่างให้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห นี่ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยจ้า แล้วเธอดูวิวตรงอ่างน้ำ โอ้โหเลิศมาก ดีมาก ว้าว นี่แล้วข้างหน้าก็เป็นเติ่นแบบนี้นะจ๊ะ สามารถทำอาหารปรุงอาหารได้เลยเต็มที่ตามสบายจ้า วิวก็คือแบบ สามร้อยหกสิบองศา สวยมากๆ my gosh ว้าว เริ่มแล้วจ้า นี่ครัวเฮาเนาะ โอ้โห นี่มาแล้วอุปกรณ์ทำกินนะจ๊ะ
อืม
สองคนนะ จัดเต็มจัดฉ่ำนะ กับวิวดีๆ
คือแบบยก
นี่เรามี
ยกครัวมาทำจากที่บ้านมาทำที่อื่น
นี่ เออ ยกครัวจากที่บ้านมาทำที่อื่น ร้อนไหมเนี่ย อ่า ไม่ร้อนนะ เปิดได้ นี่ ต้มไส้จ้า วันนี้เราจะทำไส้ย่างนะจ๊ะ เห็นไหม ต้มไส้ก่อน ฉ่ำๆ นี่ หอมๆ ดูบรรยากาศ โอ้ย วิว
มีขนาดนี้
วิวกันบรรยากาศเนาะ ฟินเวอร์ ว้าย เธอเอ๋ย เป็นไดล่ะ เป็นไดล่ะ เนี่ยเวลาฉันเที่ยวมัน happy จะอี้แหละ โอ้ my god เลิศ เลิศ perfect ดูหัวห้องฉัน พัดลมเปิ้นก็มีเฮ้อเนอะ แก๊สกระป๋องฉันก็มา เออ เอาคุณสามีกำลังใส่ปืนนะเจ้า ปืนแก๊สนะเจ้า อู้บ่หมด เดี๋ยวบิน อืม แกจะเผา เผาถ่าน แม่นก็
เขาต้มแล้ว
เผาถ่าน นี่เดี๋ยวข้าเจ้าจะตำน้ำจิ้มเอยอย่างเอยตรงนี้นะคะ อ่ะ ได้ก็ ยิงเหรอ โอ้โหโหโห
โอ้
ยิงจะได้อีก โอ้ยบรรยากาศ คืนละพันห้าวิวร้อยล้านมาก โอ้ my gosh ว้าว ว้าว ไก่หมักเอ่ย อะไรเอ่ย ดูดิ โอ้โห ปีกไก่หมักแล้วก็มาย่าง หอมเกรียมสุดๆกับบรรยากาศ โอ้โห ฟินสุดๆที่รักจ๋า
อืมไม่ใช่ตันไปแค่นี้แล้วเหรอ
ใช่จ้ะ นี่ยำ ยำไส้ตันด้วยจ้า
อืมรู้สึกว่าหอมหอมหอมเยอะไปหน่อยนึง
อืม
ไม่เป็นไรเน้นกินหอม
ดูดิ
โอ้
โอ้ย ไส้เราใกล้แล้วจ้ะ
ไส้ใหญ่
ต้มอยู่นะ เดี๋ยวมาหมักต่อจ้า มาแล้วกับบรรยากาศดีๆ หูหูยามเย็นนะจ๊ะ ดู ดู สายชาร์จแบตสู้ชีวิต จบ นี่ไฟกับฝนมาเนาะ เหมาะขนาด ไส้ก็ยังต้มอยู่ต่อไป แหม เอามันจนล้วนปุ่นนะ บรรยากาศเหรอ โอดโทยามเย็น โอ้ โอ้โห สวยมาก โอ้ สวยจริงๆเลย มากินกับเรา นะ นี่จะถ่ายมุมห้องให้ดู โอ้โห ห่างออกมา โอ้โห ฟิลดีสุดๆ นี่อาหารการกิน ว้าว ยำไส้ตันนะคะ ข้ายำเองกับมือ โอ้ นี่น้ำจิ้มสามรสช่ำๆ โอ้โห ปลาหมึก เดือมมืด มีหมูจุ่มโตย ไก่ปิ้ง หอมๆ หมักซอสทำเอง เลิศๆ โอ้ มา วิวดี กินข้าวด้วยกัน มาเจ้ายามแลงเนาะ โอ้ my gosh โอ้ย ไส้ก็ยังต้มอยู่ ดู อุปะ อุปะ อืม อ่ะ กับข้าวกับกลิ่นเอา อืม ยำไส้ตันเจ้า อืม ไก่ย่าง อ่า ปิ้งย่างเนาะ ชาม ให้ดู สายชาร์จแบตสู้ชีวิตขนาด บรรยากาศมันมืดละ เฮ้ย เหมาะ อ่ะ ขอบคุณสามีเขานะ อ้วน
จ้า
ม่วนก็
จอย วันนี้กับข้าวขายไปน้อยนึง
ไป เออนะเอา เหมาะ รักเขาไหม
รักสี่
ขอบคุณที่พามาเลี้ยงนะคะ
จ้า จัดหนักจัดเต็มครับผม มาแล้วก็ไป
เปล่าแล้วก็ไป กิ้ว สวีทพีบมโพ ฟินเวอร์
มาครับมาครับ
ฟินว่า
อ๋อ อ่ะน้ำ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 
ทำไม อืม
อืม รักสิ อืม
บ๊ายบายนะจ๊ะพวกไม่มีผัว เชอะ สวัสดียามเช้านะทุกคน เมื่อคืนเราก็หนักไปนิดนึงนะ นี่เราพามาดูบรรยากาศตอนเช้า โคตรสวยเลย หืม ไม่รู้จะพูดคำไหน คือมันสวยแล้วสวยอีกอะ สวยมากๆ เธอดูหมอกดิ โอ้โห สุดยอด มันเกินคำบรรยายมาก มันสวยจนไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอะ มันสวยจริงๆนะ โอ้โห บรรยากาศ กับวิว Oh my gosh สวยมาก ใครมีโอกาสต้องมาเลยที่นี่นะ โอ้โห ภูหมอก ดอยภูคานะ เวียงภูหมอกดอยภูคา สุดยอด สุดยอดมากๆ ใครที่เห็นคลิปนี้ต้องมาจริงๆ เนี่ยถ่ายแบบเรียลลิตี้จริงๆอะ สวยมากๆ ไอ้เจ้ากับข้าวมาส่งแล้วเจ้า กับข้าวเจ้า วันนี้มีข้าวต้มเนาะ แล้วก็มีอะโวคาโดเจ้า ผลไม้เจ้า มาส่งแล้วเจ้า
อืม
เจ้าอ่ะ กี่ข้าวเจ้า กี่ข้าวดาวโกนเจ้า
โอ้
เหมาะเนาะ
อื
อืมบ๊ายบายเจ้า
ม นี่ดูกับเขาดูกับเขา
น่ากินมากเลยอ่ะพอบรรยากาศนั่นแหละ
อื ม ข้าวเช้า ข้าวเช้ากับบรรยากาศปัง
ยามเช้าที่สดใส ไปดูวิวกันดีกว่าเร็วๆโอ้โหสวยไหม
ๆอืม
สวยมากเลยอ่ะ ข้างหลังดูดิ โอ้ my gosh วิวสวยมาก คนก็สวย คนสวยไหมคะ
สวย
ถ่ายรูปตรงนี้สวยเนาะ
อืม
โพส อ่ะแพนไปดูวิวกันเร็วๆเฮ้ยดีมาก
อืม
จับจิตจับใจ
อืม
วิวร้อยล้านสุดๆ โอ้ my god นี่เรียลลิตี้สุดๆ โอ้โหโหโห วิวอะ โอ้ my god
ฟินสุด
และยังไงวันนี้ เราก็ลากันไปก่อนกับทริปนี้นะคะ อ่า เวียงภูหมอก ดอยภูคา สวยมาก จับจิตจับใจมากยังไงก็ฝากทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่นี่จะมีอยู่สี่หลังนะคะ เขาคิดเป็นหัว หัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครที่มาคนเดียวก็ได้นะคะ หนึ่งหัวเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ไม่มีอาหารเย็นให้นะคะ มีแค่อาหารเช้า นะคะ สามารถเตรียมอุปกรณ์การทำอาหารมาได้เลยนะคะ แบบจัดเต็มจัดหนักได้เลยที่นี่เขาเปิดให้หมดนะ มีซิงค์ล้างจาน มีอะไรต่างๆ มีอุปกรณ์ มีไฟ มี ไวไฟ น้ำถึงนะคะ แล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สามารถมาได้เลยที่นี่คือแบบ happy มาก ยังไงวันนี้ลากันไปก่อนกับดอยภูคาที่สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ
ๆบาย
บาย สวยเนาะ
หากคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่ กดแชร์ ชอบมากๆ กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ